สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับมารีวิวนะครับ รถเก๋งนะครับ Celerio นะครับ ติดเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวจะพาชมรอบคันกันก่อนนะครับ รอบคันก็ไม่มีอะไรมากครับ คันเล็กๆครับรุ่นนี้ คันเล็กๆนะครับ รถครอบครัวนะครับ รถเล็กๆ คันนี้นะครับ เป็นแบรนด์นะครับ IRONHORSE ทั้งคันเลยนะครับ เสียงกลางนะครับ เป็นดอกแปดนิ้วนะครับ ของ IRONHORSE นะครับ ทั้งคันเลยนะครับสี่คู่นะครับ ส่วนดอก sub นะครับ ดอก sub เป็นของ IRONHORSE เหมือนกันนะครับ เป็นดอก สิบสอง นิ้วนะครับ ตู้ลงพื้นนะครับ แม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบ แม่เหล็ก สองก้อนนะครับ นี่นะครับ ไม่มีอะไรมากครับคันนี้ ควบคุมเสียงนะครับ โดยนะครับ preamp นะครับเจ็ด band นะครับ power ขับกลางนะครับ เป็นของบาซินนะครับ บาซินนะครับ สองพันห้าร้อย ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็ power ขับ sub นะครับ เป็นของคาเจียนะครับ จะอยู่ใต้เบาะนี้นะครับ สามพันห้าร้อย ดับเบิลยู นะครับ นี่ครับ คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ คันนี้เดิมๆครับ รถเล็กครับ เสียงซาวก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ